ลูกตัวแม่พี่น้อง ของพ่อทุยนี่ สามควมนี่ลูกตัวแม่หมดพี่น้องเลย นี่แม่หนึ่งท้อง อีกสองแม่นี่บ่ทันท้องกันบ่ครับนี่
ท้องว่างนี่ครับ
ท้องว่า
ร้อยสี่สิบสามสิบเก้าบวกแล้วจ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าบวกขึ้นบวกลงลบ
รอบ
บวกลบนั่นละ
ครับครับครับนี่พี่น้องยาวความครับอุ้ยหางแม่กกหางเพิ่นเนาะ อ๋อเอาห้องไว้เท่าใดครับควมสุดท้ายนี่
ตัวนี้ห้องไว้
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ กับพ่อทุยเล่าหรือได้ห้อยทุยพี่น้อง บ้านเล่าก็อยู่บ้านดงมะทองตำบลดงมะทองใต้ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะพี่น้อง ไอ้พ่อทุยเบอร์เจ้าเบอร์หยัง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดห้าสาม
แปดแปดสาม
แปดห้าสาม
โอ้แปดห้าสาม
สามศูนย์สองเจ็ด
สามศูนย์สองเจ็ดเนาะ
งานครับ
มื้อนี้มาเปิดจักจักตัว
สามโคม
เออได้ควายงามมาพร้อมอันนี้เมียเล่าพี่น้อง เมียพ่อทุยผู้เลี้ยงครับนี่ผู้เลี้ยงกับผู้เก็บเงิน
บอกว่าย่ายดวงเปิดรถไว้
<laughs> ผู้ขายเป็นผัว เอาควมในก่อนพ่อทุย เอาพี่ตาเอาทั้งนั้นพี่ไปซะพี่ ประมาณสามโคมพี่น้องมื้อนี้ ลูกตัวแม่หมดบ่ครับโอ้ลูกตัวแม่หมดเลยพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องโคมนี่ก่อนลูกเพิ่นตัวใดพ่อทุยนี่
นี่เด้
เนี่ยนี่พี่น้องลูกเพิ่นนี่
อิสดิง
ได้สองเดือนว่าฉันเมียเราว่า
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเนาะโอ้หญ้าแถวนี่ไหมมันหญ้าไว้ขาวไหม
หยุดหยุดหยุด
หาวัดเลย
มาวัดให้แน่ยายดวงมันเห็นมักตื่นคนโอ้ย้
โอ ยเพิ่นตื่นแล้วบัดนี้
เอาจังซี่ล่ะก็ค่อยสิบ่อยากทายอีหยังก็ได้
วัด วัดให้วัดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ เอาประมาณร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบบวกพี่น้องเดี๋ยวผมย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
เพราะว่าจะเครียดว่าอยากหยังก็ย้อนจังซี่ล่ะ
<laughs> เอาว่ากันไปพี่น้องเอ้ยคนเฮาอยู่น้ำกัน ผัวเมียก็คือลิ้นกับฟันนี่แหละครับ ต้องมีผู้หนึงขึ้นผู้หนึงลงเนาะพ่อทุยเนาะ
ว่า
เออผู้หนึงขึ้นผู้หนึงก็ต้องลง
เว้าบ่รู้เรื่องอะไรก็บ่อยากเว้านำเด้
เนี่ยพี่น้องตัวนี้ละโคมนี่แหละครับโอ้ตัวนี้อ้วนเด้นี่เนาะ
อ้วนครับ
อ้วนเด้เพิ่นนี่เนาะ หางยาวหรือพืชเลย จักลูกเหรอคือครับนี่เพิ่น
ประมาณลูกสามลูกสี่นี่ลูกสี่นี่ล่ะครับนี่
ลูกซีเนาะครับเนาะบ่ทันได้เป็นสัตว์เนาะรอบนี้เนาะครับเนาะ
ครับบ่ทันได้สัตว์ท้องว่างนี่ครับ
ครับปล่อยไหลไปได้อันพ่อทุยตัวนี้ หยุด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 ลูกหยุดหยุดหยุดโคมนี่เอา
แปด แปดสิบครับ
ห้องไว้แปดสิบพี่น้องสูงร้อยสามสิบ อ้วนท้วนสมบูรณ์ตัวนี้ครับนี่ เพิ่นไอ้นี่เนี่ยยังน้อยเมียเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงพอทุยเราบ่ได้เลี้ยงพี่น้องเลย อ่าผ่านไปโคมแรก มาเบิ่งอีกโคมต่อไปบาดนี้ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ตัวนี้บอกโคมต่อไปบาดนี้ ป้าตัวนี้คืออ่างใหญ่แท้
บ่เอาตัวน้อยๆก่อน
ควายงามทางไหนครับได้มาแต่ทางไหน
ได้มาแตะผุละทั้งผู้ทอกนะครับ
โอ้ ใส่ลูกเพิ่นตัวไหนครับบัดนี้ลูกเพิ่น
นั่นเด้ตัวขาวๆครับ
ตัวข้างหลังนี่เห็นบ่ครับนี่ พ่อ <coughs> พ่อได้ครับนี่ เฮาบ่ฮู้ว่าพ่อใดแม่นบ่ครับ แต่ฮู้แต่ว่า เขาเจ้าทับเนาะ ได้สองเดือนกว่าคือกันบ่ โอ้ใกล้เป็นสัตว์แล้วต้นสันนี่แม่นบ่ครับตัวนี้บ่ โอ้ เพิ่นไปเอาตัวพุ่นก่อนบ่หรือจังไดเพิ่นคือย่างให้พุ่น เพิ่นคือย่างให้พุ่นล่ะพอทุยข่อย
เอาอีเฟสนี่ละก่อน
เอา
แต่ว่าเขาเจ้าเห็นหลายละเห็นเบิดประเทศละตัวนี้
เอาเอาตัวนั้น <laughs> ไอ้ ซื้อจังไดก็ แคดดี้ เอ่อลูก ลูกนี่เป็นลูกตัวฟังทั้งนี้เนาะ
ลูกอีแดงลูกอี
ลูกลูกสี
ลูกอีหนูหินแหละตัวแดงๆ
อ่านั่นล่ะดมแม่อยู่นะพี่น้อง ครับพ่อได้แล้วครับลูกนี่บ้านนี้บ้านบ้านบ่
พ่อบ้านๆนี่แหละครับ
บ้านบ้านเอาสูงวัดได้บ่
สูงอยู่เมตรสามสิบ
เมตรสามสิบพี่น้อง ครับนี่เมตรสามสิบครับ
แต่ว่าสมกับเก้าจะเลื่อนไว้แล้ว
โอ้ก็จะเลื่อนใบหลอดเฮาเก็บใบยืนบ่
เก็บไว้มีเบิด
อืม เอา ผู้ใดมักลูกผ่านผ่านรอบนะครับเนาะ
ผ่านรอบแล้วสองเดือนแล้ว
สองเดือนก็อยู่ประมาณสองรอบ สองรอบสามรอบ สามรอบประมาณสามรอบพี่น้อง นี่ครับ สองรอบกว่า นี่ครับ ครับผสมซื้อสองในสามโคมนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกโตตัวผู้โอ้ตัวเมียเนาะตัวเมียเมด
ตัวแม่คือกันครับ
อ้าวห้องไว้เท่าไหร่เอ็น
ตัวนี้ห้องเจ็ดสิบห้าครับนี่
ห้องไว้เจ็ดสิบห้าพี่น้องซื้อสองในสามครับนี่แม่นี่สูงร้อยสามสิบ นมนมกับงามเนาะ ลูกลูกแรก
ลูกแรกลูกสองในท้องนี่ละ
ลูกสองในท้องพี่น้องนี่ครับนี่ หามาเบิ่งอีก
มาเบิ่งสร้างมันนี่
เบิ่งกล้วยตัวใหญ่เพิ่นพี่น้องบัดนี้
มาวัดด้วยนี่
อันนี้ผสมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพ่อใดพี่น้องนี่ที่ก้อนหน้านี้ที่ไทยพี่น้องเบิ่งนี่ ลูกตัวเมีย เจ้าเดี๋ยวมีหญ้าหลายเด้นี่เนาะหญ้าไว้ขาวไหม ครับ เดี๋ยวลูกยอด
ยศยศยศยุด
หยุดหยุดผมว่ามันสิบ่ได้ร้อยสามแปดหรือบ่หรือร้อยสี่สิบพุ่น อืม หยุดหยุดหยุด ลูกตัวแม่พี่น้อง ของพ่อทุยนี่ สามควมนี่ลูกตัวแม่หมดพี่น้องเลย นี่แม่หนึ่งท้อง อีกสองแม่นี่บ่ทันท้องกันบ่ครับนี่
ท้องว่างนี่ครับ
ท้องว่างเนาะ
นี่แต่ใส่กระพุ่งกับตับนะ
หยุดลูกหยุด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 เออผู้เมียผู้เลี้ยงเนี่ยจับรถครับเออนั่น ครับหยุดลูกหยุด เอาวัดที่พี่น้องเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัวนี้งามพี่น้องไอ้คุ้ยนี่
จะเฝ้าจะเฝ้า
ผู้เมียจับก็ได้ ครับ
มา
เอาให้ให้พ่อใหญ่ทุยวัดก็ได้ ผู้เมียบังบ่ให้ตาเพิ่นเห็น ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสามสิบเก้าบวกแล้วจ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าบวกขึ้นบวกลงลบ
รอบ
บวกลบนั่นละ
ครับครับครับเดี๋ยวพี่น้องยาวความครับอุ้ยหางแม่กกหางเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นบ่ครับแม่ตัวนี้
บ่เขาเจ้าก็สิมาสมรับสร้างสงโตแต่ว่าพอมันใหญ่อยู่เขาเจ้าว่า
โอ้เอาห้องไว้เท่าใดครับควมสุดท้ายนี่
ตัวนี้ห้องไว้แสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่น มาต่อพี่น้องสูงร้อยสามเก้า เงาหนังหนาซาไงเนาะ เอาเอาแค่นี้ลักษณะคลิปนี้ ผมพอทุยครับผู้เมียซื้อยังไง กับแม่ดวง แล้วก็พ่อรู้อำลาประจากไปก่อน เอาแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ พอทุยครับเอาอำลาไปจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ